ทีมงานก็จะเป็นเจ้าชายเจ้าสาวแหละครับเป็นเจ้าชายเจ้าสาวแหละครับเป็นเจ้าชายเจ้าสาวแหละครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือน้องก็จะมาเป็นเจ้าหญิงกับเจ้าชายไง เจ้าหญิงเจ้าชายก็คือน้องมาในงานก็จะแบบว่ามาชุบชีวิต
แม่แม่แม่
ให้เหล่าผู้พันแล้วก็เหล่าอสัตว์
ในใจก็แอบคิดเหมือนกันใช่ไหมคะ บอกมาซะดีๆนะหนู
ขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะวัยไหนอะมันก็ต้องมีความคิดอะไรแบบเนี้ย งานแต่งงาน เจ้าหญิงเจ้าสาวอะไรเงี้ยมันก็จะมี
เจ้าหญิงเจ้าสาว
ฮะ ไม่มันเป็นเหมือนแบบความคิดของผู้ชายของผู้หญิงด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ของผู้หญิงด้วย
มันก็คงวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยถามว่าไม่เคยคิดเลยมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีคิดบ้างแต่ว่า มันคือช่วงเวลาเดียวโอกาสเดียวที่เราจะได้ทำอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่เรา ครับทุกคนครับรักษาสุขภาพนะครับเอาหนวดมาฝาก
ใช่เจ๊คะลงไปจัดการค่ะ ไปเจ๊ลงไปจัดการ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ณเดชน์บอกนั่นแหละ
อันแน่ อะไรกันครับณเดชน์กลัวแพ้เลยครับ ถึงมาป่วนเขาแหมน้องยาย่าเขาโดดได้ตั้งไกล <laughs> ไปขยับธงเขาทำไมล่ะเนี่ย
ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ณเดชน์บอกนั่นแหละ
เฮ้ยใกล้ไปบ้านนะย่าโดดไปนู่น
ใช่ตรงนี้ตรงนี้
พี่นั่นแหละว่าไปเรื่อย
ตรงนี้
พี่นั่นแหละว่าไปเรื่อย
เออเฮ้ยมันทะเลาะกันข้างล่าง เฮ้ยมันทะเลาะกันข้างล่างเฮ้ย
พี่น้องตีกันเลยว่าเฮ้ยเกมเราแค่นิดเดียว
นั่นแหละเท่าไหร่
เฮ้ยไม่ใช่ไปอีก
ใช่นั่นแหละ
ไปอีก
2 เมตร 44
3 เมตร 44
ยาย่าโดดได้2เมตร 44 เซนครับ
ได้ทุกอย่างค่ะ
กินโฟมด้วยดิ
ที่บรอดนะคะพี่หนูแหม่มจอยยาย่าสู้ไม่สู้